เดี๋ยวมันไม่โกนคิ้วออกไปด้วย
ไม่แน่ใจครับหนูว่าเดี๋ยวหนูดูก่อนนะ
แต่คิ้วหนูน่าจะไปนะลูก
นี่หมายถึงอะไรนี่หมายถึงได้ไหน อาชอบแกล้งหนูอ่ะ เอ้ยอะแกล้งหนู
กงยู หมาอยากรู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ยูพุ่งยู เออยูไม่พุ่งอ่ะทำไม ยู พุ่งเหินลงไปตรงนี้ กงยูสู้ๆฮึบฮ่า ทำได้ด้วยไง
พี่ฮาเดสรถเป็นอะไรเหรอครับ
เปล่าจะให้กงยูอันนี้อ่ะลองลองงานซะหน่อย เอะอะก็ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ต้องให้ตะโกนพูดตลอดเวลาเลยหรือยังไร เกินไป คือเสียงก็จะไม่มีแล้ว รถใครสีขาวไม่สวยเลย เอาเงินพี่ไปแต่งไหมน้อง แต่พี่ก็ไม่มีตังค์นะ
ซ้อมเสร็จเดี๋ยวกลับมาครับ โอเคครับ โอ้ยนี่ไงม้าเดี๋ยวหนูไปซ้อมเต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมา
โอเค
ไว้เจอกันครับ
โอเคระวังล้มนะเขาถลอกละ
บ๊ายบาย
ถังเช่ามันใช้อะไรทำอะครับ
<laughs> โอเคครับ ถังเช่า
ทางเช่า
ที่ขุดค่ะพวก
ใช้ที่ใช้ใช้กรรไกรครับ
กรรไกรเหรอ
ใช่
มา
ไอแขกมันบอกกรรไกร
มา
เอ้า
มา
ใช้ใจทำครับ
เดี๋ยวไปหลอกพี่รอ
โชคใช่ใช่
อุ๊ย
ไม่ได้หรอกแต่แต่หมาเคยเอาไปแล้ว
ใช้คนอื่นทำครับสบาย
เอาแล้วมันทำได้
อ๋
สุด
โอ้โห
อ
เธอดีครับ
เอาใจคนอื่น
ใช่
เอาเอา
ทำ
อุ้ย
ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี
อุ้ยอันนี้ได้อยู่ครับ พี่รอไปเดี๋ยวหนูไปส่งที่เบิกรถครับ
เอา เอาได้ค่ะขอบคุณมาก
หรือว่าที่จะอยู่นี่
เออมันมีมัน
มาเดี๋ยวหนูรีบไปก่อนนะครับ
มันไม่มีน้ำหนักใช่ไหม หรือว่า
นี่
มีครับศูนย์จุดหนึ่ง
มีมีใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณมากครับ
อ๋อศูนย์จุดหนึ่ง
โอเคครับ
อันนี้เอามาขายได้เลยนะ
ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
ครับ เขาหมายถึงอะไรน้ำหนักอะหรือว่าหมายถึงอุปกรณ์
น้ำหนักถังเช่าเรามั้ง
ไม่รู้อะ
ถามน้ำหนักเรา
อ๋อเหรอ แรงนะ <laughs> อันนั้นแรงนะ เนี่ยพอมายืนเนี่ยไม่มีคนมาขายของเลยนะคะไม่ไม่ค่อยมีถ้าเราไปอยู่ที่อื่นแบบ
แต่พอเราไม่อยู่
ไปอยู่ผับอะไรเงี้ย ใช่คือมากับไมทีคือห้าคนแล้วอะ
เขายืนทำอะไรกัน
เป็นไงบ้างคะพี่เหนื่อยกันไหม เหมือนหนูไม่อยู่หลายวันเลยทั้งที่หนูไม่อยู่แค่วันสองวันเองอะ ไม่อยู่หลายวันเลยอะ
ก็ไม่ไม่มีอะไรนะ
อืม อืม
มีแค่วันเมื่อวานที่ประชุม เรื่องงานคอนงานร้องเพลงอะ
อืม
วันเสาร์นี้
อืม
เฮ้ยพี่ครับมีการอัปเดตกาชา rate ด้วยครับ
หืม อะไรเหรอ
เห็นแล้วครับเห็นละ
พี่เขาอัปเดต อ๋อใช่
อัปเดตว่าอะไรอ่ะ
ซุป super rare ศูนย์จุดหนึ่งโอ้ my god rate drop อะ rate drop กาชา
ได้ก็จะเป็น อีโคห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะมี eco
อ่า
ใช่ material กับอะไรวะ ยันคืออะไรวะ
อิลอิลอิลลิเกิลอิลลิเกิลสักอย่าง
โอ้เงินหายากอยู่นะเนี่ยเงินคือแรเลยอะถ้าจะได้ตังค์ก็ต้องแรเลยอะ
ไม่รู้คืออะไร เงินแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็เคเคเนาะก็พวกเคเคโกปะถ้าอยู่ในนั้นเนาะ
ใช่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 
อืม
เคกับเงินเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ticket กับ special เอกจะหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
อ่ะ
อืมอะไรเกี่ยวกับ อย่า ไอ้แคก มันมาเหนื่อย
โอ้ยเวนเอ
เอง้โกนข้าจะฟ้องคนดูนะ
ย
ไม่หายไม่ดีไง
เฮ้ย
โกแล้วมันหนีไปเลย กลายเป็นแม่ชีแล้วอ่ะ แม่ชีใส่แว่นด้วย
ดีนะที่ยังมีหมวกอยู่
<laughs> ก็ว่า โอ้ดีแล้วที่ดีที่ยังมีหน้ากากอยู่คนไม่รู้เลยว่าโดนโกนไปแล้ว
โอ้ยแต่หัวใส่เลยนะ หัวเราใส่เลยนะลูก
แหมคุณหมีคนเดียวแล้ว
เฮ้ย
อืมมีคนเดียวไม่มี
ไม่มีหน้ากากเลย ไม่มีใครรู้ละทีเนี้ย
ได้อยู่ ได้อยู่
แปลว่า
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
<laughs> เหมือนเหมือนม้วนผมไงครับแล้วก็เก็บไว้ในหมวก
เออเออจริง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 
เดี๋ยวมันไม่โกนคิ้วออกไปด้วย
ไม่แน่ใจครับหนูว่าเดี๋ยวหนูดูก่อนนะ
แต่คิ้วหนูน่าจะไปนะลูก
นี่หมายถึงอะไรนี่หมายถึงในไหน อาชอบแกล้งหนูอ่ะ เอออย่าแกล้งหนู นะชอบแกล้งหนูอะบอกแขกว่าหนูไม่มีคิ้ว
เดี๋ยวนี้มันสักได้นะมันสักได้
อืมมันสั่งได้
เป็นเส้นคิ้วอ่ะใช
ไม่เป็นไรหรอกอืมจากสามมิติสี่ห้าแปดเก้าสิบมิติแน่
่ หกหกมิติเออ สักเสมือนจริงไงลูก
เอ๊ะ
<laughs>
โอ้ยนึกว่ามีแค่นะทำไมต้องมาแกล้งปันหนูด้วย
ไม่ได้แกล้งป่านเขาแนะนำสิ่งดี
หนูมีอยู่มีอยู่
ๆมีอยู่แปลว่าไม่มี
มีอยู่
มีอยู่
มีอยู่ มีอยู่
ก็เหมือน
โอ้
ได้อยู่แปล
ได้อยู่ไงลูก
ย
ว่าอะไร ได้อยู่แปลว่า
หนูมีอยู่ครึ่งหนึ่ง
ก็เขาเรียกว่ามีไหม ได้มีอยู่แปลว่า
มีไง มีอยู่ก็คือมี
<laughs>
แล้วผู้หญิงไม่มีคิ้วมันน่าเกลียดตรงไหนสุดท้ายก็ต้องเขียนอยู่ดี
ใช่ครับใช่เลย
ไม่ได้บอกว่าน่าเกลียดครับแต่บอกว่ามันเปลืองดินสอเขียนคิ้ว
แล้วหนูต้องทำยังไง
ไม่เขียน
ใช้แบบฝุ่นลูกใช้แบบฝุ่น ใช้แบบฝุ่นเขียนได้
สังคมมันบีบสังคมมันบีบ
ใช้ได้นานกว่า
สังคมมันบีบไม่บูบูลลี่ครับ ขอบคุณสำหรับเอ่อดาวนะครับรวมทั้งหมดเป็นสี่
ทำไมต้องบูเบอรี่อยู่ด้วย
สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม
ไปเอฟ สอเขียนคิ้วสักสิบแท่ง
ขอบคุณครับ
พ่อเหรอ
มีนะมีนะมีอันนึงแบบแนะนำราคาไม่แพง
โห โหมีแนะนำด้วย
<laughs>
ไม่ใช้เป็นดินสอเดี๋ยวมีใช้เป็นแบบฝุ่นนะลูก ใช้แปรงจิ้ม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 เอา พอดีมีมีคิ้วอยู่แล้ว
ใช้หมดเลยครับ หนูก็ใช้หมดเลยนะ หนูเขียนเข้มถึงแบบเหมือนปิงเลยเหรอ
หนูใช้ทั้งดินสอทั้งฝุ่นเลยเหรอ
หนูเขียนเหมือนเหมือนแบบมีปิงเกาะเลยเหรอถึงจะเห็นว่าหนูมีอ่ะ เขียนขนาดไหนอ่ะจะดูแบบมีอ่ะ
มา แล้วหนูไม่มีถึงขนาดไหนอะลูก
เฮ้ยหนูมีอยู่หนูบอกว่าหนูมีอยู่ เขาอะไรกัน
ไม่มันมันมีประมาณ <laughs> มันมีประมาณไหนล่ะจะได้แนะนำถูกว่าต้องใช้อะไรไง มีแบบตรงโคนไหมตรงปลายหรือว่าตรงปลายไม่มีมีแต่โคนหรืออะไรเงี้ยมีหย่อมหย่อมกระปิดกระปอยบาง
เออ โอเค หนูจะวางแพลนไปสักจะได้ไม่มีใครล้อหนู หนูต้องไปปลูกดีอ่ะ
ๆสักสักก็ได้ อย่าเอารูปลงนะแต่ว่าเป็นรูปใส่ชุดสภาที่นู่นเนี่ยดิ
เอ้า เดทนางสะสมลูก
เจ จาคอบ
ถ้าขอภรรยาตำรวจเยอะขนาดนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่หรอก
ปกติอะถ้าตามอะเขาก็จะตามสามแต่ว่าอีกคันนึงจะตามไกลๆแล้วก็ไม่ช่วยเหลืออะไรไงดูเฉย
ใครๆก็ชอบสีแดงนะครับ ไม่เอาไม่แซวดีกว่า